เอ้ามันแดงแล้วขอรับ
เอ้าเมืองนี่มันเป็นสีขาวกะ ต้องกูบอกหู แสดงว่าเขาต้องข้ามตรงนั้นน่ะมันต้องเป็นไฟสีขาวถึงจะข้ามได้
ต้องรอเหรอครับ
มันเอาไว้ข้ามถนนน่ะมันจะเดินไปเลยรถจน
อ๋อ
ไอ้ท้องเจียนน้อง
พอเข้าใจแล้วขอรับ
ตอนข้ามก็เดินข้ามเอามาต้องฝั่งเดินข้ามเดินข้ามมาได้เพราะยืนเดิน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
ไอ้ไม่
Oh no. ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เมื่อกี้มันไฟแดงมันทำนี่อย่างครับเลยไฟแดงมันจะอี้
ขอโทษนะคะตามหาเพื่อนอยู่ค่ะเพื่อนโดนอุ้มขอโทษนะคะ
ครับตามหาเพื่อนอยู่
ครับผมวันหลังจะ
ขอโทษค่ะ
ครับ
ไปแย่อี้นะ
ค่ะขอโทษนะคะ
ครับขอโทษครับ
ครับ